10 นาทีบ่าย 2นะคะ เรายังไม่ได้เข้าไปเลย จะทันไหมเนี่ยบ่าย 2แล้วว่าโฟกัสไปเร็วไปก่อนเลยไปก่อนเลยฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราเปิดกล้องพร้อมกับโฟกัส เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมาถ่ายวันวุ่นๆของคุณโฟกัสกัน ตอนแรกก็ว่าจะไม่ได้ถ่ายหรอกแต่ว่า พี่ออมบอกให้ถ่ายมาด้วยนะคะ เอาไว้รายงานแม่ละกัน เพราะว่าวันนี้นะคะเราอ่ะจะทำธุรกรรมทุกอย่างเกี่ยวกับโฟกัสหมดเลย ตลอดทั้งวัน อย่างแรกเลยคือเราต้องไปทั้งหมด2เขตนะคะ เพื่อไปทำเรื่องให้คุณคนนี้ ไปทำหลายอย่างมากนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันไม่รู้ว่าจะถ่ายมาได้มากน้อยแค่ไหนก็ไปดูกันดีกว่าจ้า เดี๋ยวเรามาที่นี่เราต้องมาขอใบเอกสารใบสด9ให้โฟกัสกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราต้องมุ่งหน้าไปอีกเขตหนึ่งแบบให้ทันเวลาเพราะว่าเราจองเวลาไว้นะคะ เรากลัวคือเรากลัวจะไปไม่ทันอีกที่หนึ่งนะคะ ได้เวลาไว้ โอเค ไปจ้ะ ไปจ้ะ เมียน นี่เมียนเฮ้ยแม่มันตอบด้วย มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะไปทันอีกที่หนึ่งหรือเปล่า คนอะไรหน้าไม่ตรงปกวะ เราเจอวิกฤตนะคะ เจอคนและแซงคิว แซงปุ๊บไม่รู้จะทันหรือเปล่า อีกที่หนึ่ง
ใช่
คำเครียดค่ะ คำเครียดกันต่อไปค่ะ ตอนนี้จะบ่าย 2แล้วค่ะ คิวคือบ่าย 2ค่ะ 10 นาทีบ่าย 2นะคะ เรายังไม่ได้เข้าไปเลย ทำยังไงดีครับ ทำยังไงดีครับ อีก10 นาทีเท่านั้น ค่ะ เจอวิกฤตค่ะ ต้องไปคัดสำเนาใหม่ ตายแล้ว ตายแล้ว จะทันไหมเนี่ย บ่าย 2แล้วว่าโฟกัสไปเร็ว ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ลืมทะเบียนบ้านไว้ข้างล่าง ตาย แล้วเมื่อกี้วิ่งขึ้นมาทำไมเนี่ย เร่งรีบเลยครับ ตอนนี้เรามีเวลาถึงแค่บ่าย 3แต่ตอนนี้บ่าย 2 โมงครึ่งแล้วเพื่อจะไปอีกหนึ่งเขตนะคะ ทุกคน ชั่วโมงเร่งรีบนะคะ ทุกคนตอนนี้ แม่ ตอนนี้เราฝากชีวิตทุกอย่างไว้กับแม่ แล้วก็แม่คาดการณ์ว่ารถจะติดหรือไม่
ถ้าไม่ติดก็
ทันแป๊บเดียวมันอยู่ใกล้กัน ขอภาวนาเถอะนะรถจะติดพอแล้ว คือเมื่อกี้มันจะทันนะคะ
ถ้าเราได้ออกหน้ามัน
ทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่โดน
ก่อนแสงคิว
2 คนข้างหน้าแซงไปอยู่ๆมันก็เดินมาอุตส่าห์เก็บอารมณ์ไปแล้ว นั่งเรียงแถวกันอยู่ข้างหน้าแต่อยู่ ผู้ชาย2คนนั้นเขาก็เดินเข้าไปแบบหน้าตาเฉยเลยจ้า
แล้วประเด็นเมื่อกี้คือ ตอนที่เราออกมา มันยังไปถ่ายเอกสารอะไรก็ไม่รู้ขึ้นกลับมาอีกรอบหนึ่ง
ก็คือดีแค่ไหนแล้วว่าพนักงานที่นี่ค่อนข้างพูดดีนะคะ แล้วก็ทำให้เราเร็วมาก แล้วก็ทำให้วุ่นวายถ้า เรื่องตลกคือ ทะเบียนบ้านอยู่กับโฟกัสแต่ว่าโฟกัสมันคิดว่าเป็นพาสปอร์ตไม่ต้องวิ่งบันไดลงไปชั้นหนึ่งเพื่อไปถามประชาสัมพันธ์อีกรอบนึงเขาบอกว่าไม่มีนะไม่ได้อยู่กับพี่แล้วยังไงอีฉันที่รอลิฟต์ไม่ได้ก็เลยรีบวิ่งขึ้นมาชั้น4แล้วก็แบบฮ่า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 โฟกัสของพี่อยู่ในกระเป๋าเปล่าหยิบมาอันนี้หรือเปล่าแต่โอ้โหกำหมัดเลยไอ้โฟกัสหลอกวิ่งขึ้นลงชั้น4 2รอบบ้าเอ้ยบ้าจริง โอ้ยแล้วมันจะไปทันไหมเนี่ย รถขยะ
มึงแบบ ดวงอะ
วันนี้แบบเร่งรีบอ่ะ ขอร้อง ไปค่ะไปเจอกันอีกเขตค่ะ โอ้ รถติด โอ้ my god รีบหน่อยเร็ว รีบหน่อยเร็วจะไม่ทันแล้วเร็ว ทุกคนเสร็จเรียบร้อย พนักงานเขตที่นี่เป็นไง
ใจดีใจดีคุยสนุก
น่ารักมากเขาแบบ เขาพร้อมเขาแบบเขาช่วยเราแบบเต็มที่อ่ะ
ขนาดเวลาหมดแล้วนะ
เวลาหมดแล้ว เขาช่วยเราเต็มที่มากทุกคนเขาน่ารักมากเขาคุยแบบคุยน่ารักมากนึกว่าจะไม่ทันแล้ว โอ๊ย แต่ว่าสิ่งที่ไม่ทันในวันนี้นะคะคือเราไป ธนาคารไม่ทันนะคะ17 ส่ง 180ก็น้องก็โตแล้วนะคะทุกคน
และเพลงก่อนหน้าคุณได้ฟัง แสงสิงนะครับเพลงจาก
ไปค่ะได้กินกาแฟไหม
คนชอบ Nevertheless นั่นเองนะครับใครที่ชอบเพลงไหนอย่าลืมนะกลางสัปดาห์แบบนี้
กินวะ งั้นเดี๋ยวเราไปแวะร้านกาแฟกันก่อนแล้วกันนะ
ส่งคะแนนกันดีกว่า มากๆในการขับ
โอเคค่ะทุกคนเราเปลี่ยนแผนแล้วนะคะเราไม่ไปแล้วเราไม่มีที่จอดรถงั้นวันนี้นะคะ วันวุ่นวุ่นเอ๊ะเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะตอนแรกอะวันวุ่นวุ่นของคุณโฟกัส วันวุ่นวุ่นกับอะไรสักอย่างเออช่างมันเถอะ ไปแล้วทุกคน วุ่นวายมากจริงๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะปิดคลิปให้หน่อย
บ๊ายบาย
อะไรวะ